สวัสดีจ้าพี่สวัย
อ๋อค่ะพอดีหนูจะสอบถามนิดนึงว่าถ้าหนูจะพอดีหนูจะปลูกถั่วถั่วดำส่งเป็นของเจียไตอะค่ะแต่ว่าพอดีจะปลูกเขาส่งมาเลยอะค่ะครับครับเดี๋ยวเราไม่ได้แบบโอเคโอเคค่ะไม่พอดีหนูจะถามว่าหนูขาดเอ่อสูตรสาม
อืม ค่ะ
กับเอ่อยายาฆ่าแมลงอะค่ะคือหนูจะต้องใช้ตอนไหน
ค่ะ คือสูตรเอ่อถั่วใช่ไหมคะมันเริ่มติดลูกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้า
ใช่ค่ะเป็นเป็นเป็นถั่ว
ก็ใช้ใช้ช่วง ถั่วใช้สูตรสองสูตรสามช่วงติดดอกอะค่ะเริ่มทำดอกก็ใช้สองกับสามเลย นะคะ
อ๋อ
อ่าและสองกับสามเนี่ยใช้ผสมยาฆ่าแมลงได้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะผสม
แล้วถ้าหนูถ้าถ้าหนูจะเพิ่มสูตรสาม จะกับไอยายาฆ่าแมลงนี่คือต้องใช้ตอนเย็นหรือตอนเช้าก็ได้
ยาฆ่าแมลงส่วนใหญ่นะคะเกษตรกรจะฉีดช่วงเย็นเพราะแมลงส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาช่วงกลางคืนนะคะแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวก
แล้วเราเพี้ยแล้วเพี้ยล่ะคะเพี้ยเพี้ยเพี้ยมันขึ้นถั่วไง
ค่ะก็คือสามารถใช้ได้ค่ะจะฉีดกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้นะคะ ไอ้ช่วงเช้าก็ได้ <laughs> ช่วงเช้าก็ได้ช่วงเย็นก็ได้แต่ส่วนใหญ่แมลงศัตรูพืชนะคะจะมาช่วงกลางคืน
ครับครับครับ
นะคะแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกช่วงเย็นนะคะฉีดอาหารทางใบตอนเช้าก็ผสมฉีดได้เลยไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็ใส่สารจับใบไปได้นะคะ
อ๋อแล้วสูตรสี่นี่มีมีมีสารจะไปในตัวไหมคะหรือว่าต้องซื้อเพิ่ม
อืม คือจริงๆแล้วอ่ะสูตรอาหารทางใบของเราเป็นสูตรเข้มข้นซึ่งจะช่วยให้พืชดูดกินได้เร็วอยู่แล้วแต่นะคะสารจับใบเนี่ยลูกค้าสามารถใส่เพิ่มได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในการที่พืชสามารถเปิดปากใบได้ดีดูดกินได้ดีและสารจับใบของเราตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องการปกป้องใบพืชด้วยเพราะตอนนี้นะคะกลางคืนหนาวกลางวันร้อนมากนะคะเพราะนั้นใส่ตัวนี้มันจะช่วยปกป้องใบพืชด้วยนะคะทำให้ใบพืชแข็งแรงโครงสร้างแข็งแรงลดป้องกันปัญหา
ค่ะ
sunburn อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราเวลาเราฉีดอาหารทางใบเราไม่จำเป็นต้องฉีดเยอะไง นะคะฉีดโฉบๆมันก็แผ่กระจายไปทั่วแล้วนะอันนี้คือข้อดี นะคะ
เพราะว่าหนูกำลังกำลังจะแบบหนูกำลังจะจะคิดอยู่แล้วพวกปลวกพวกอะไรมันก็จะขึ้นต้นมัน
นั่นนั่นแหละ
ปลวกขึ้นถึงยอดมันเลยหนูกำลังจะหายาอะไรมากำจัดอยู่
ใช่ คือคือการที่เราใช้นาลายเพิ่มฤทธิ์สารจับใบอ่ะยิ่งเราฉีดยาฆ่าแมลงใช่ไหมถ้าเราใส่สารจับใบเนี่ยนะฮะสารจับใบมันจะแพร่กระจายดึงยาฆ่าแมลงเข้าไปถึงทุกซอกทุกมุมที่แมลงบางตัวที่วางไข่ไว้หนอนวางไข่ไว้นะคะหรือมันหลบไปอยู่ตามซอกตามมุมตามกลีบอะไรอย่างเงี้ยมันจะดึงเข้าไปเลยนะคะเข้าไปถึงตัวแมลงตัวไข่นะคะ
ค่ะ อืม อืม
อืม
แล้วเอ่อนาลายเดี๋ยวกันนะมันมีมันมีผงบิ๊กแจ๊สกับนาลายเพิ่มฤทธิ์และมีอะไรอีกนะที่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
คือผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้อะนะคะพี่แนะนำว่าไม่ควรใช้ร่วมกับยาฆ่าแมลงเพราะผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้ตัวนี้นะคะเป็น จุลินทรีย์ที่ดีเป็นจุลินทรีย์มีชีวิตเป็นจุลินทรีย์ที่มีความอ่อนอ่อนไหวต่อเคมี นะคะเป็นจุลินทรีย์ที่มีความอ่อนไหวต่อเคมีพี่จะไม่แนะนำให้ใช้ร่วมกับยาเคมีแต่ถ้าเป็นบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังอันนี้นะคะเขามีความคงทนต่อเคมีนะคะสามารถร่วมกันได้
อ๋อ
นะคะผสมร่วมกับยาฆ่าแมลงได้นะบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังเพราะคุณสมบัติบางอย่างของบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังเขาไปจะไปทำให้ไข่ของแมลงของหนอนเนี่ยฝ่อลงได้นะคะ อืมอันนี้ฉีดได้ทั้งดินทั้งใบนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วอันนี้ถ้าหนูจะสั่งคือสูตรสามแล้วก็ยายาฆ่าแมลงแล้วก็ผง
คือของพี่ไม่มียาฆ่าแมลงค่ะ
เขาเรียกอะไรนะอัน
จับใบเหรอคะ
อัน ใช่ใช่ค่ะต่อไป
นาลายเพิ่มฤทธิ์นะคะ อ่ะก็พี่น้องรับสูตรสามกี่ขวดคะ
ค่ะค่ะ ถ้าถ้าสูตรสามเดี๋ยวนะ
สูตรสามขวดสีแดงนะ
ถ้าสูตรสามนี่หนึ่งขวด ถ้าสูตรสามหนึ่งขวดแล้วแล้วก็เอ่อเป็น บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังด้วย
ค่ะ
จะจะราคาเท่าไหร่
บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังกับสูตรสามราคาเดียวกันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะก็เก้าร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อเก้าร้อยแปดสิบใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูโทรกลับไปอีกรอบนึงเดี๋ยวลองถามแฟนว่า
ได้ได้ได้ค่ะลอง
จะเอาอะไรเพิ่มไหมเนาะ
ลองดูนะตอนนี้อยู่ในรายการสดนะคะถ้ายังไงนะคะลองลองดูรายการสดหรือว่าปรึกษาแฟนแล้วก็โทรมาอีกทีได้เพราะว่า
โอเคค่ะ ได้ได้ได้
วันนี้ถ้าครบ สามพัน เนี่ยพี่จะแถมเป็นจับใบให้ถ้าน้องซื้อสูตรอื่นๆไปด้วยนะคะ ค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ้าไงหนูฝากไป
อ่าโอเคนะคะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ